กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับแม่น้องปามี่ Channel อีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ Channel มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาบ้านโนนยางเนาะ มาหาน้องนิด น้องนิดเพิ่นเนาะ มาหาน้องนิดประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็มาหาน้องนิดครั้งที่สองเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องปามี่แหน่เด้อเนาะ เพื่อว่าแม่น้องปามี่สิได้ทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่น้องปามี่แหน่เนาะ เพราะว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่เก่งเรื่องการพูดการจาปานใดเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค เข้าไปโอ้ไปลมกับน้องเพิ่นเลยเนาะ
โดย สบายดีเด้อ สาวนิดเนาะ
โดย
หลังจากที่บ่ได้พ้อกันเป็นเวลาโดนเนาะ
โดนแฮงเนาะ
ก็ได้กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่ง โดย เป็นจั่งใด ข้าวน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แล้วเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะปีนี้
แม่น โดย แล้วได้ 2 ทิศ 3 ทิศแล้ว โดนเติบเลย
ก็ถือว่าแล้วไวเนาะ
แม่น
ได้หลายบ่ปีนี้เนาะ
ปีนี้ได้หลายกว่าปีกายนี้ ปีนี้หาได้ 100 ปลาย
ได้ 100 ปลาย แต่ละปีได้ 100
แต่ละปีกายนี่ได้แต่ 80
รูปหลายเนาะ
คือบัดได้ผัดได้ขึ้นหลายเนาะเกินคาดแฮง
แม่น ปีนี้เนี่ยได้หลายกว่าปีกายนี่ เกินคาด
ใส่ปุ๋ยเพิ่มบ่ หรือว่าจั่งใด
สงสัยแบบว่า
น้ำส่งบ่ ฝนตกดีเนาะ
ฝนดีปีนี้ แล้วก็แบบว่าเฮาดำนาแต่หัวปีแหละ น้ำมันก็เพียงพอแล้ว หญ้าบ่ขึ้นนะ
โดย
ข้าวเลยงาม กล้าก็งามแน่
ปุ๋ยก็ใส่ส่ำเก่าบ่
ปุ๋ยก็เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีกกว่าเก่า
แต่ก็เกินคาดเนาะ โดย โดย ก็ถือว่าได้หลายเนาะ ก็แบบ คือสมมุติว่าทางสาวนิดนี่เนาะ ครอบครัวมีพี่น้องมีหลายคนเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้แล้วนี่ ข้าวนี่ไว้หม่องเดียวบ่ หรือว่าปันเป็นผู้
ข้าวก็ไว้อยู่หม่องเดียวกันแหละ ถ้าว่า
โดย
ครอบครัวอ้ายเอื้อยน้องที่ว่าเนาะ มันเบิดแล้วก็มาสีเอา เอาไปกินจั่งซี้
โดย โดย
แบบส่ำว่ายังกินนำกันคือเก่าหั้นนะ ถ้าเบิดแล้วมาสีเอาไปกินเด้
แม่น
ออกเฮือนแล้วก็ยังใส่เล้าเดียวกันบ่
แม่น เพราะว่ามาเฮ็ดนานำกันเด้
โดย
เฮ็ดนานำกันแหละ บัดฮอดยามข้าวเบิดเนาะ สมมุติว่า
แม่น
ครอบครัวหั้นนะเบิดแล้ว มีแต่มาตักข้าวแล้วก็ไปสีเอาแล้วก็มากินจั่งซี้นะ
โดย
โดย
แต่ละปีนี่ก็พอกินอยู่บ่
พอกินอยู่แต่ละปีก็
พอกิน เพราะว่าเราก็มีแต่กินอย่างเดียวเนาะ
แม่น เฮ็ด
ค้าขายก็
โอ๊ย ขายบ่พอดอก พี่น้องหลาย มีแต่ไว้กินนี่แหละ
โดย
แต่ก็พออยู่
แต่ว่าแต่ละคนก็ต่างแบบว่ามีอาชีพบ่
แต่ละคนก็แบบ เพิ่นก็หาพอได้อยู่ได้กินหั้นนะแต่ละคน
โดย
แบบว่าพี่น้องนี่มีคนเป็นทหารบ่หรือว่าจั่งใด
มี
อ๋อ
อ้ายแหละสิเป็นทหารเบิด ผู้หญิงน่ะบ่ได้เป็นหยัง มีแต่
อ๋อแบบขอ
เป็นแม่ค้าเนาะ
แม่น ค้าขาย
แม่ค้า
แบบว่าพ่อเจ้าก็เป็นบ่
เครื่องอยู่เรือน พ่อก็เป็น
โดย
อ้าย แล้วก็อ้ายเขยก็เป็นทหารคือกัน
โอ้โดย
แต่ก็มีข้าวอิหยังข้าว
ข้าวอัตรา
ข้าวตาเนาะ <laughs> แม่ก็แม่ก็สิเอิ้นก็ออก
ข้าวอัตราก็ได้ คือกัน แต่ว่ามันแบบเรากินข้าวอัตรามันก็บ่อยาก
โดย
บ่แซ่บนะ มันแข็ง
จะแข็งเนาะ
โอ้
แม่น
ได้ยินเขาเว้าอยู่ข้าวอัตตามักสิแข็ง
กินบ่ได้ซ้ำ
แปลว่าข้าวเพิ่นแจกนำบ่
แม่น ข้าว
อืมเฉพาะ
ข้าว
ที่ว่า
ข้าว
ทหาร
อัตราเพิ่นเดะเพิ่นได้
อัตตาเด้ข้าวทหารเคย
โอ้
เพิ่นให้
โดย
โดย
มันก็อยากแข็ง แต่ว่าพ่อน่ะบ่ได้แล้ว
ๆก็คือ
เพราะว่าเพิ่นเข้าบำนาญแล้วเดะก็บ่มี
โอ้พ่อเจ้ากินเบี้ยมานานแล้ว
แม่น เพิ่นเข้าบำนาญแล้ว
โดยก็คือทางสาวนิดนี่ก็ยังเฮ็ดโรงงานนิคอนคือเก่าบ่
ก็ลาแล้ว
ลาพักบ่ช่วงนี้
แม่น
หรือว่าลาออกเลย
ยังบ่แน่ใจ เพราะว่ายังคิดก่อน แต่ว่าลาแบบบ่สบายหั้นนะก็ลา
อืม โดยโดยแต่ว่าช่วง
ก่อน
ลาได้จักมื้อ
นี้ลา
2-3 มื้อแหละ
อ๋อเพิ่งลาเนาะ
อืม
บ่สบายเดะ
โอ้บ่
กับ อั่น เพิ่นให้ลาเกี่ยวข้าวหั้นเดะ ลาเกี่ยวข้าว2มื้อแล้วก็ขาดเองอะ3มื้อ
อ้าว
โอ้
เอ๊ย แม่นแหละ
ขาดเอง
แบบว่า
บ่ไปงานแม่นบ่
บ่ได้ไปงาน บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหั้นนะ
อืมโดย
แบบว่า
ขาดเราขาดเองนี่เราได้ลาเพิ่นคักแน่หรือว่าจั่งใด
อั่น
ขาดเองก็บ่ได้บอกเพิ่นเนาะ
ขาดเองคือบ่ได้บอกบ่ได้
บ่ได้บอกเพิ่น
แม่น
อิหยังหั้นนะ บ่ได้บอกหัวหน้า
อ้าว
บ่ได้อิหยัง
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่
แต่ว่าถ้าว่าเรากาย4-5 มื้อเพิ่นก็ปลด
อ๋
ปลดออก
แม่นแต่ว่า
อ
อืม
ถ้าเรายังติดต่อหาก็บ่ปลด เพิ่นก็ยังบ่ได้ปลด
โดย
ถ้าว่าอยากออกแท้แท้ก็ไปเขียนใบลาออก
โอ้โดย
ไปเขียนใบลาออกแล้วก็ส่งชุดส่งหยังเพิ่นเดะ
อืม
ก็อันนั้น บัดเราอยากไปสมัครใหม่ก็ได้ ถ้าเราเฮ็ดอันนั้นนะ
โดยโดยถ้าว่าออกแบบบ่บอกเลยนี่ไปสมัครใหม่เพิ่นบ่เอาเนาะ
มันบ่ อยากยากเติบ
อืม
โดย
เพราะว่ามันอันนั้นเดะ
ก็คือสาวนิดนี่ถามใจสาวนิดเบิ่งเนาะเบิ่งนี่ทรงสิคือสิบ่อยากไปอีกแท้
มันบ่
<laughs>
ก็คิดไปก็ คันเรามาอยู่บ้านหลายมื้อแล้วคือบ่คิดอยากไปหั้นนะ
อืม
แต่มันเป็นแนวใด คันว่าได้ไปเฮ็ดเวียกคุมื้อคุมื้อผัดบ่อยากอยู่บ้านอีกเดะ
อ๋อเป็นอารมณ์แบบนี้เนาะ
ถ้าว่ามาอยู่บ้านหลายมื้อผัดอยากไป บ่อยากไปเฮ็ดเวียก
โดย
จักเป็นแนวใด
<laughs> โดย
แบบคือว่าอยู่ไสแล้วติดอยู่หั้นซี้นะ
อืม สร้างเป็นแท้เนาะ แต่กี้ว่า คันว่าพักแล้วนอนอยู่ล้าล้าคือบ่มีเงินหั้นนะ ความรู้สึกแบบนี้
แม่น แม่นแม่นแม่นอยู่เรือนน่ะก็บางเทื่อวันอาทิตย์เนาะ บางทีเพิ่นหยุดงานยามไร่ยามนา
โดย
อยู่ล้าล้าหั้นนะ เราอยู่ล้าล้า
เงินเราก็เบิดออกไปเนาะ
แต่ก็คือแบบว่าอยู่เรือนก็คืออยู่ล้าล้าไปเฮ็ดหยัง
แม่น
ไปเฮ็ดเวียกก็คือสิดีกว่าหั้นนะว่าซี้
แม่น ที่เราเคยเฮ็ดเนาะ
เออเราเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วก็มันจักแนวใด
เราเคยได้เดะ ก็คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นเพิ่มเงินเดือนขึ้นให้บ่
แม่น เพิ่นเพิ่มให้จากล้าน 1.3 ล้านเป็นล้าน
โอ้ เพิ่มเท่าหนึ่งเนาะ
แม่น เดือนหนึ่งแต่กี้หั้นเดือนหนึ่ง
ปลายมัน
1.3 ล้าน แล้วก็เพิ่นเพิ่มให้อีก300,000ก็เป็น 1.6 ล้าน
โดย แต่ปานนี้เพิ่นเพิ่มเงินเดือนให้แล้วเจ้าก็บ่ว่าติยังสิคิดอยากออก <laughs>
ก็มันก็เว้าบ่ได้แหล้วเนาะ
ตอนนี้ยังลังเลอยู่บ่หรือว่ายังคิดบ่ออกว่าสิไปเฮ็ดต่อหรือว่า
ยังลังเล
คันสมมุติว่า
สิหยุด <laughs>
ออกนี่
ยังลังเล อยู่
ยังลังเล
คันสมมุติว่าออกนี่มีวางแผนอยู่บ่ว่าสิไปทำงานอยู่หม้องใดบัดนี้
คันออกวางแผนว่าอยากขายเครื่องอยู่เรือนหั้นนะ
อืม
อยากขายนำเอื้อยแล้วก็ค้าขายเลขซี้
อ๋อ แบบซั้นมันก็สิเป็นงานอิสระของเราเนาะ
แม่น เพราะว่าแต่กี้ก็เคยเฮ็ดแบบซี้หั้นนะ
โอ้อาชีพเก่า
เคยเฮ็ดแนวนี้แล้วก็แบบว่ามันแบบเราบ่มีทุนหั้นนะ เรายังเฮ็ดต่อไปผัดมันแบบมันลุบเลยจั่งก็ตัดสินใจเข้าไปเฮ็ดเวียก
โอ้ ทุนบ่พอ อ๋อ โดย
เข้าเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกใช้หนี้เดะ ใช้ยังเป็นหนี้เขาเดะ
โอ้
แล้วก็เข้าไปเฮ็ดเวียกก็ใช้หนี้จุบ จุบแล้วแล้วก็
ได้ทุนบัดนี้
ทุนก็คันว่าสิว่าได้ก็ยังบ่ได้ดอก เท่าแต่เราวิดหนี้ซื่อซื่อ
อืม
วิดหนี้แล้วคิดมาก็ออกมาอยู่เรือนบ่ หาเฮ็ดแบบเก่าอีกบ่วะ
เพราะว่าเราวิดหนี้แล้วเดะเนาะ
แม่น
โดย
ตอนนั้นก็ดิ้นรนตลอดเลย เงินเดือนเราบ่ได้พอใช้เดะ เงินเดือนออกมานี่เราก็โอนใช้หนี้เขาเลย
จ่ายหนี้
ออก
ก็คือว่าเป็นหนี้เขาเจ้าในหนี้เรื่องหยังเจ้าไปยืมมาเฮ็ดหยังถามได้บ่
แบบว่าลิ้น
<laughs>
คันสิเว้าภาษาไทยก็เขาเจ้าลิ้นแชร์หั้นเดะ
โอ้ลิ้นหุ้นลิ้นแชร์หั้นบ่
ลิ้น แม่น ลิ้นแชร์นำเขาแล้ว เราต้องได้จ่ายเขาเดะแต่ละมื้อ เป็นรายวันเลยนะ
อืม แล้วเจ้าน่ะไปเฮ็ดแนวใดคือเป็นหนี้เขาบัดนี้
แล้วมัน ข้อยเอาก่อนแหละ หาเงินบ่ทันบัดนี้
อืม
หาเงินบ่ทันแหละ จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วก็เลยตัดสินใจเข้าไปเฮ็ดเวียก เพราะว่าเราก็
ก็หลายอยู่บ่จะเป็นหนี้ตอนนั้น
หลายเติบเดะ 12 ล้าน
โอ้
เป็นหนี้เขานะ
หลายอีหลีเนาะแม่นอยู่โอ้แต่เก่งเด้ผ่านมาได้เด้
12 ล้านแล้วแบบ
เก่งอยู่
ไปขายเครื่องนำเอื้อยอยู่เมืองไชยบุรี
โดย
อยู่ได้3 เดือนใช้หนี้แล้วยังเหลือ6 ล้านบัดนี้นะ
โดย
ยังเหลือ6 ล้านแล้ว อันนั้น เป็นหนี้ ใช้หนี้จบแล้วก็ยังเหลืออยู่6 ล้าน 6 ล้านแล้ว
โดย
มาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านแล้วบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังนะ ก็เลยแบบเข้าไปเฮ็ดเวียกลองเบิ่ง เข้าไปเฮ็ดเวียก
อืม
เฮ็ดเวียกแล้วเราได้เงินมาแต่ละเดือนหั้นนะ
โดย
โอนใช้หนี้เขาเลย
เอาเหลือไว้ซื้อกินพอแต่ซื้อกินบ่
บ่มีเลยซื้อกินก็บ่มี
บ่มีเลย เอ้าเฮ็ดจั่งใดซะแบบเวลาอยากหั้น
ยืมแบบยืมต่อหั้นนะ สมมุติว่ายืมนำเอื้อยนำอ้ายนะ
อ๋อโดยเพิ่นก็พอช่วยเราได้เนาะตัวนี้เราก็ไปใช้เขาก่อนเนาะ
แม่น เงิน เดือนที่เราได้มาเป็นก้อนแล้วใช้หนี้เบิดเลย แบบอยากให้มันเบิดไวไวหั้นนะ แล้วเงินซื้อกินก็ยืมเทื่อละแสนแบบซี้นะ เราก็ซื้อกินก็
ก็ประหยัดเอานำเนาะ
แม่นประหยัดเอา บ่ได้ซื้อหยังเลยได๋ บ่ได้อิหยังเลย มีแต่
อ๋อ
ซื้อกินอย่างเดียว แบบซื้อกินก็ประหยัดกินหั้นแหละ
โดย
ยืมมาซื้อกินแล้วได้เงินเดือนมาก็พอเหลืออยู่ ถ้าว่าเราเฮ็ดโอนะ
ถือว่า เป็นผู้สู้ชีวิตอีกผู้หนึ่งเนาะ
แม่น
<laughs> แต่ก็ผ่านมาได้ก็ถือว่าเก่งเนาะ
ผ่านมา
โดย
ก็ยังคิดอยู่ โอ้ ตัวเองก็มาฮอดนี้เฉยเนาะว่ะ รอดเฉยว่ะ
เก่ง
แม่น ข้อยก็ยังว่ายอมรับว่าเพิ่นเก่งอยู่เลย
เพราะว่า
แต่ก็บืนนั่นแหละนะ
ก็สิ
บืน
สู้
แม่น
สุดๆเลยแหละ
คือทางสาวนิดนี่บ่ได้คิดบ่แบบว่าอยากไปทำงานอยู่ไทยจั่งซี้นะ
ก็คิดอยู่ หมู่ก็บอกให้
เพราะว่าอยู่ไทยเขาเจ้าสิจ้างแพงเดะ
แม่น ก็เคยคิดอยู่แหละ แบบว่าบัดมาคิดใส่สุขภาพเราอีกบัดนี้สุขภาพเราบ่แข็งแรง
เอ้า
ก็คือแบบนี้แหละ เราเข้าเฮ็ดเวียกอยู่โรงงาน เฮ็ดได้บ่โดนก็ลาออกจั่งซี้ ใจก็คิดท้ออยากออกหั้นนะ สมมุติว่าเราไปอยู่ต่างประเทศเนาะ
เออ
ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แบบมันบ่มีพี่น้องเนาะอยู่ไทย พี่น้องก็บ่มี
คิดใส่ว่าสมมุติว่าเป็นหั้นเป็นนี่ขึ้นมาเนาะโอ้
แม่น ก็ย้านบ่มีไผเบิ่ง บัดอยากมา สมมุติว่าตกงานอิหยังหั้นนะ
แม่น
สิเฮ็ดแนวใดชีวิตบัดนี้
ก็เลยว่าจำเป็นได้อยู่หาอยู่นำบ้านเราดีกว่าเนาะ
ได้ยินว่าน้องสุขภาพบ่แข็งแรง น้องเป็นหยังน้อ ได้ไปกวดหรือบ่
ไปกวดแล้วเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
โอ้
เป็นหมอนรองกระดูก
ทับเส้นประสาทเลยเนาะ
แม่นถ้าเราเฮ็ดเวียกแล้วส่วนหลายเฮ็ดเวียกแล้วยืนเดะ ยืนอยู่ตลอดแล้ว เราต้องจับเครื่องมือของเขาหั้นนะ แล้วเราก็ก้ม
โดย
ก้มแบบซี้ ก้มแล้วก็หันน็อตหันหยังหั้นเดะ
โดย
แล้วเราก้มแบบซี้ตลอดแล้วมันสิเฮ็ดให้แบบเส้นอยู่นี่เนาะ มันก็ลามมาใส่หลังเรานี่นะ
โดย
มันก็เจ็บเวลา
หรือว่าเจ้าหากะเป็นบ่โรคนี้
เป็นได้2 ปีแล้ว
ค่าเฮ็ดงานอยู่บ่หรือว่าเป็นแต่ก่อนอ๋อ
เป็นก่อน เฮ็ดเวียกอีก แต่ว่าบ่ได้เป็นแรงขนาดนี้
เพราะว่าเวลาเราก้มแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้มีอาการเจ็บตื่ม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะไปเรียนหยิบ ไปเรียนตัดหยิบเดะ เรียนตัดหยิบแล้วก้มเบิ่งเข็มตลอด แล้วก็ก้มหยิบผ้าหั้นนะ
โอ้ก็คือเจ้านี่ก็
ก้มตลอด
ตัดหยิบซิ้นก็เป็นบ่
แม่น
แต่ว่าอาชี
ตัดหยิบซิ่น
พนี้นี่หย่าไปแล้วบ่
เรียนแล้วก็แบบว่ามันก็เนาะ ลูกค้าเราก็บ่มีบ่หยังก็เลย อย่าไปเฮ็ดแนวใหม่อีก
ยังหยิบอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็หรือว่าแนวใด
ก็เลยอยากลองอาชีพใหม่เนาะ
เดี๋ยวนี้ สิ่งที่เรียนมาก็คืออยากลืมลืมแล้วก็ยังสิไป
อ๋ออยาก
หวนคืนใหม่อยู่
แต่ว่าเครื่องจักรเครื่องหยังน่ะมีครบแล้วบ่
ลืมแล้วเนาะ
แม่น เครื่องจักรมีครบแล้ว
โดย
ขอแต่ยังบ่มีแต่จักรแซกกับเตารีดไอน้ำเดะ ยังบ่ได้
บ่คันอันหยิบแม่น้องปามี่ก็เอามาอยู่ว่าอยากหาหยิบชิ้นอยู่
เออ แต่ว่าตอนนี้ยังแบบว่ายังอยากหลงหลงลืมลืมนะ เรียนได้
โดย
2 ปีแล้ว
ลืมแล้วบัดนี้เนาะ
ไปเฮ็ดเวียกแนวใหม่แบบเรียนมาผัดปะ
โดย
บ่อันนั้นเนาะ
เราก็ มาเข้าเรื่องความรักของเพิ่นเลยเนาะ ความรักเป็นแนวใดเนาะ
โดย
หัวใจยังว่างยังโสดคือเก่าบ่ หรือว่ามีหนุ่มได้หัวใจไปครองแล้ว
ก็มีอยู่
อืมมีลมคุยกันอยู่บ่
เพิ่นก็ มีเพิ่นทักเข้ามา แชตมาหลิ้นมาหยังนำอยู่
โดย
แต่ก็ยัง ทักเข้ามาได้อยู่
โอ้ ก็คือว่ามีหนุ่มเข้ามาแล้วเนาะ แต่ว่า
มีคุยอยู่เนาะ
เราก็คุยกันโอ้ลมตามประสาบ่าวสาวเนาะ ก็ยังบ่ได้ถึงขั้นว่า
ตกลงอิหยังเนาะ
หมั้นหมายกันจั่งซี้บ่
ยังบ่ถึงขั้นว่าหมั้นหมาย
โดย
แบบว่าเราก็ยังแบบว่าศึกษาดูใจกันแม่น
ศึกษาดูใจกันเนาะ
เบิ่งใจกันว่า เออ สิเป็นแนวใดหั้นนะ อยากรู้นิสัยใจคอ
โดย
เออ ผู้นี้เป็นแบบใดอิหยังหั้นเดะ
แม่น
เราก็ยังแบบ
แม่นก่อนเราสิตัดสินใจก็ต้องเบิ่งใจกันก่อนเนาะ
ยัง แม่น
โดย
คนเราถ้าผิดพลาดมาก็โอ้เป็นทุกข์ใจเด้พี่น้องเอ้ย
เราต้อง ศึกษาดูใจกันโดนโดนนะเราจั่งรู้เนาะ
โดย
แบบนี้
แม่น
ก็คือเพิ่นเว้าแหละได้คนดีก็โชคดีไปได้คนบ่ดีก็เป็นทุกข์เนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ก็เลยอยากเบิ่งดีๆน้องเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ
ก็คือถ้าว่าหนุ่มใดมาตามหลังนี่ก็ สาวนิดก็ยังเปิดโอกาสให้คือเก่าบ่ แบบ
แม่น ก็
ลมนำได้เนาะ
ทักมาหาได้
โดย เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้ถึงขั้นว่าลงเอยว่าสิหมั้นหมายกันเนาะ แบบอยู่ในช่วงแบบศึกษาดูใจจั่งซี้นะ
แม่น โดย ศึกษาดูใจแล้วก็แบบว่าเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดหั้นนะ เราก็ยังแบบเออ
โดย
นั่นแหละ
<laughs> แต่ว่า อั่น หนุ่มคนนี้นี่เพิ่นเป็นหนุ่มไทยบ่หรือหนุ่มลาว
อยู่ไทย
อืม เพิ่นเป็นหนุ่มไทยเนาะ
เพิ่นอายุจักปีเนาะ
แม่น อายุเพิ่นบ่ก็
ประมาณจักปี
ประมาณ 45 ประมาณนี้แหละ
40-50 เนาะ
อ๋อ 40-50
ประมาณกลางกลางประมาณนี้แหละ
เพิ่นก็ ใหญ่แล้วเนาะ
แม่นเพิ่นเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ก็คุยนำเพิ่น
โดย
เพิ่นก็โอเคอยู่บ่ คุยดีบ่
เพิ่นก็ดี เพิ่นเป็นคนนิสัยดี
อืม โดย แต่ว่าเราก็ สาวนิดคุยนำก็รู้สึกว่าโอเคบ่กับเพิ่นผู้นี้ก็
ก็โอเคอยู่ เพิ่นเป็นคนแบบนิสัยดีแบบให้กำลังใจหั้นนะ แล้วก็แบบว่า แบบแต่ละมื้ออิหยังเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยอิหยังเพิ่นก็แบบว่า แบบให้กำลังใจอิหยังก็
โดย
แบบ
เราก็รู้สึกดีเนาะ
แม่น รู้สึกดี
โดย แต่ก็เราก็อยู่ในช่วงศึกษาดูใจเนาะ เราก็บ่ได้หมายความว่าสิตกลงปลงเอยกับหนุ่มนี้เนาะ เพราะว่าเรากำลังทำการดูใจกันอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าหนุ่มใดมาตามหลังอยากโอ้อยากลมกับสาวนิดเพิ่นก็ยังเปิดโอกาสให้คือเก่าเนาะ
โดย
โดยก็คือทางสมมุติว่าทางเฟซทาง LINE สาวนิดนี่ก็ยังพร้อมแจกคือเก่าบ่
แจก LINE เพราะว่าเฟซบ่ได้หลิ้นเลยนะเฟซหั้น
โดย
ส่วนหลายมีแต่แบบว่าเข้าไปขายเลขขายอิหยังหั้นแล้วก็ออกมา ส่วนหลายมีแต่ LINE หั้นแหละหลิ้น
น้องนิดมีแต่ LINE บ่
LINE เฟซก็มี แต่
เฟซก็มี
เพิ่นบ่ได้
ว่าถ้าแชตทางเฟซส่วนหลายบ่ได้สู้ตอบดอก
คือสาวนิดนี่สิพร้อมแบบว่าให้ทางหลังไมค์บ่หรือว่าหน้าไมค์
ให้ทางหลังไมค์ก็ได้
หลังไมค์เอาเนาะ
โดย FC เราก็ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาทางเราได้เนาะทางแม่น้องปามี่และสาวสายได้เนาะ
โดย แม่น แต่ว่า หนุ่มใดอยากโอ้อยากลมกับสาวนิดเพิ่นเนาะก็สาวนิดเพิ่นก็ยังโอ้ยังลมได้เนาะบ่แม่นว่าเพิ่น
โดย ปิดกั้นเนาะ
มีแฟนจั่งซั้นจั่งซี้บ่แม่นเนาะ โดยก็อยากได้อยากโอ้อยากลมกับเพิ่นก็สามารถทักเข้ามาหาทางเราได้อีกเทื่อหนึ่งเนาะทางเราสิส่งให้เนาะก็คือทางสาวนิดมื้อนี้ก็นั่งโอ้ลมนำกันแต่โดนก็ลืมถามว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
โดยย้านว่าแต่ว่าอยากกินข้าวก็อดไว้อยู่ไปจัก
บ่แม่น กินแล้ว
นี่
บ่กล้าบอกเลย
ก็บ่แม่นเที่ยงแล้วบ่
แม่นเดี๋ยวนี้ก็เที่ยงแล้วเด้
โดย ข้าวเที่ยง
โดยทางเราก็
กินตอน 11 โมงกินแล้ว
โดยทางเราก็มาโอ้ลมกับสาวนิดเพิ่นหรือว่ารบกวนวันพักผ่อนของเพิ่นเนาะแม่น้องปามี่เป็นเวลาโดนพอสมควรแล้วเนาะ
โดย โดย
ก็ทางสาวนิดเพิ่นก็บ่สบายแน่เนาะก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายปานใดให้เพิ่นไปพักผ่อนเนาะทางทีมงานเราก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะโดยสบายด
โดยสบายด
สบายีดี
ี